สวัสดีจ้า ยายสุ่มสิพาเข้าสวน บ่ได้เข้าโดนละ ฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ต้นไม้ มันมีดินมาถมเหง้าบักหุ่งเขานะ ผักเสี้ยนก็แก่เบิด มันยากมันง่าย โอ้ย ขึ้นอย่างงาม อันนี้ก็ โอ้ย ตาย ตัวตายตัวเป็น เนาะ มะเขือเทศข่อย โอ้ย โอ้ย เคลียร์ๆ บักหุ่ง ต้องไปจิ้มออก ได้หลายเติบอยู่ ในกระบะบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ได้ในนี่ พู้นบักพริกข่อย สิพอปลูกแล้ว ฝนซะมาตกอึ้นอยู่จั่งนี้ อันนี้เบี้ยบักเขือ เบี้ยบักเขือ เบี้ยบักพริก เอ้า ส่วนนี้คือบ่ขึ้นนะพี่น้อง มันเป็นใบแต้ใบหยังบ่ล่ะ เอ้ย บ่ได้เข้าสวนโดนแล้วมันเป็นจั่งใด โอ้ย เป็นหวัด บ่เซาจักเทื่อ ในกระถางนี่ก็งามพี่น้องเอ้ย โอ้ย บักหุ่ง บ่ได้เอาไม้มาค้ำมันขึ้น ต้นนี้คันบ่แม่นค้ำก็แม่นบ่อนสิไปแล้วบ่ต้นนี้ ฝนตกหึมซุมื้อพี่น้อง เบิ่งแหน่น่ะ จื้นจื้อเยอะแยะ แทบสิบ่ได้เข้าเลยล่ะสวนน่ะ พู้นน้ำโหง ตาย บ่ได้มาปีงออก บุ้งผักบุ้ง ต้นบักน้ำนมก็เพาะ โอ้ย โอ้ย ขนาดอยู่ริมบ่อก็เหลืองตายแล้วพี่น้อง บักหุ่ง สิเหลือได้กินหยังแหน่นี่ หือ ก็จั่งเห็นบักแตงอยู่นี่หน่วยหนึ่ง มันเป็นจั่งใด มันยังมีชีวิตอยู่บ่ โอ้ย เอาบักถั่วออกก่อน จั่งมีหน่วยบักแตงอยู่นี่หน่วยหนึ่ง ไปไสเนาะ ให้เขาเก็บกินแล้วบ่ เก็บกินแล้วก็แล้ว ผักบุ้งข่อยพี่น้อง แต่สิมาตัดผักบุ้งไปผัดเด่น น้องเบิ่ง งามบ่จ้ะ โอ้ย ตายเบิด หญ้าก็ขึ้น โอ้ย บักแตง พี่น้อง เก็บผักบุ้งไปผัด มันยาวเบิดแล้วนี่ มันเกินยาวแล้วตัวนั้น โอ้ งามคัก พี่น้อง อ่อนอัวรัวอยู่ เอานำยายสุมไปกินเด้อจ้า เบิ่ง มันซ้อนบ่ผักบุ้ง ได้ผล ได้ผล ในมันยังยังอยู่เด้พี่น้อง ว่ากินเบิดรุ่น พุ้น ยายสิปลูกใหม่ สิไปผัดไฟแดง กินข้าวเช้านี่พี่น้อง สิไปเก็บไปไว้ บ่ฮู้ว่าเจ้าของสิได้ผัดหรือน้องเขยสิได้ผัดเด้อ คันยายสุมบ่ได้เฮ็ดกับข้าว ผู้เฮ็ดก็แม่นน้องเขยยายสุมเด้อจ้า เฮ็ด งามบ่พี่น้อง เอาไปกินเด้อจ้า พุ้น ดอกแคก็เต็มต้นอยู่ บ่ได้เข้าสวน ฟังแต่เสียงยายสุมก็รู้แล้วว่า ยายสุมบ่ค่อย เบิ่ง เขือสิได้ปลูกใหม่แล้วพี่น้อง ดอกแคก็พอดอกแค เอ้ย คักบ่บัดนี้ พุ้น บักแตง พุ้น ดอกแคก็บานเต็มต้นอยู่ ผักตำนิลก็ฮอดบ่มีผู้เก็บพี่น้อง จนแก่เบิดแล้วนะ บ่ฮอดมีผู้เก็บ ผักเสี้ยนก็แก่เพราะผักเสี้ยน พุ้นบักแตง บ่ได้เก็บเอาหลายดอก เก็บพอได้ผัดจานหนึ่ง เก็บบักแตงก่อน มันมีบักแตงหน่วยหนึ่งอยู่ เทิงๆ พุ้น เห็นบ่ บักแตงหน่วยหนึ่ง เก็บถึงบ่ ยายสุ่มก็ได้ เตี้ยหมอต่อ โอ้ย ไคอยู่ ยายสุ่มบ่อยู่ เขาก็ยังเก็บกินอยู่ บ่ปล่อยให้มันแก่เบิ่ง อยากได้ดอกแค อยากได้ดอกแค หอมก็งาม ผักกะเดาก็ขึ้น โอ้ย สิได้ป่นปลาทูหั่นล่ะคือ ตอนเที่ยง โอ้ย มาปั่นอันนี้ซื่อๆ เด้พี่น้อง มาผ่าเข้าเครื่องอยู่หลังบ้าน ก็เลยเข้าสวนเลย โอ้ย พอได้อาบฮ้อนน้ำ ไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง จั่งสิมาอันนี้ใหม่ จั่งสิมาเก็บผัก ไปลวกใหม่ ไว้ถ้ากินอันนั้น ป่นปลาทูตอนเที่ยงเนาะจ้ะ ยายสุ่มฮู้แล้วว่าสิป่นปลาทูตอนเที่ยง เอาผักบุ้งไปผัดกินข้าวเช้าก่อน ผักบุ้งไปอีกจักต้นก่อน มันคานเขี้ยน มันงามแฮง ต้องเด็ดออก นี่เนาะ นี่ ให้มันได้จานหนึ่งเนาะ สอน บอกให้เขาเก็บกินได้แล้ว เขาก็คือบ่ทันเก็บบุ เขาอยู่นอกนุ่งก็ได้ ยายสุ่มเก็บก่อนละอันดับแรก ยังอีกได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เก็บออก อันตัวมันแตก เฮาก็จั่งสิกินอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายสุ่มสิ ฮอดยามลง ยายสุ่มสิ ในมันเหลืออยู่ สิเอาลงไว้อีกจักแปลงหนึ่ง ถ้าว่ากินแปลงนี้เบิด ก็แปลงนั้นก็ขึ้นเนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้อง จั่งใดจั่งบ่มีหม่องสิย่างพุ้น อันผักไส่ก็บ่แม่นหมากสุกเต็มต้นอยู่บ่ บ่ได้เข้าเก็บจักเทื่อ แต่มื้อใดล่ะ โอ้ย เป็นหวัด เป็นหวัด มันหลีอยู่นำหมู่นี้บ่ บักแตงก็ได้ บักบวบพร้อมพู้น เห็นฮอดหน่วยบักบวบ เนาะ มันโค่น เดี๋ยวเขาเอาไม้สักขึ้นบ่ เอาไม้มาค้ำ ตั้งมันขึ้น ก็ผูกใส่ไม้ มันบักฮุ่งสองต้นนี่ พันธุ์นี่ มันกรอบเด้อพี่น้อง เบิ่งผักขี้เหล็กก็พอตัดแล้วพู้น ผักขี้เหล็กก็พอผักขี้เหล็ก โอ้ พู้น ผักขี้เหล็กก็สิได้ตัดต้มหั้นล่ะพู้น บักฮุ่งต้นนี้ก็สิโค่นแล้วนะ โอ้ย บ่ยังดอก บ่ได้กิน ปลูกไว้บ่แม่นน้อยๆ ต้นมึง มันโค่นเบิด ไอ้สุดเลย ไปอาบน้ำกัน มันก็ติดอยู่แล้วล่ะเนาะ สะระแหน่ก็ได้เนาะ ติดอยู่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวยายสุ่มไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวสิมาพาเข้าสวนใหม่ โอ้ย สิมาจัดการกับผักติ๋ม ผักตำนิลกับผักขี้เหล็ก มาตัดผักขี้เหล็กไปต้ม ไว้ถ้าแกง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตามยายแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจ ผู้เฒ่าเล่นโซเชียล <laughs> สวัสดีค่ะ